พ่อน้อยนุ่งเสียไล่เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวเอาเหลี่ยมมาก่อน
โอ้เสียสงกรานต์ครับผม
สงสัยน่าจะเป็นตัวนี้บาดนี้ก็ได้เสื้องามแล้วล่ะละเอ็ดกับข้าวสู่กินกันมื้อนี้เรามาเอ็ดซุปกินครับ แบบลวกจิ้มแจ่วขมแซ่บๆแจ่วเพแซ่บๆ
พี่น้องโอ้ยคักเนาะดกเนาะ
โอ้ยเป็นหน่วยต้นน้อยๆเป็นหน่วย
เห็นรถงามรถหรูจำบ่ได้
เป็นจะกินนั่นนั่นแม่พอ
เจ้าห่อน
บ่เหมือนนี่จ้าเจียวห่อนเด้อตับลงไปก่อนจ้ะ ส่วนเครื่องในส่วนนี้ใส่ใบมะกรูด ลวกจิ้มลวกจิ้มนะ
วันนี้พ่อรุ่นพ่อน้อยกินข้าวกับดองครับ
มาพี่น้องกินของกันเฮา
คันแท้หน้าตับหวานมีหมดพอรุ่นเลย
แจ่วเน้นๆ
ซิมนี่ตัวแนวมันเสียบพี่น้อง
สวัสดีค่ะป้าป้าน้าน้าด้วยกันก่อนนะเจอผู้ใหญ่ทำไงคะสวัสดีจ้า วันนี้มารีมาเก็บมะเขือเทศจ้าเดี๋ยวแม่เอาให้จ้าลูกแต่แม่เก็บให้เด้อล่ะยืนให้นี่เด้อ นี่แม่เก็บให้จ้า
<laughs>
<laughs> สุกเสาร์จ้ากิจกรรมยามเสาร์ทุกเสาร์คุณมารีต้องมาเก็บมะเขือเทศ อันนี้ไส้สิเก็บมะเขือเทศไปอันเฮ็ดข้าวผัดถาพ่อปู่จ้าพ่อปู่สิมาเล่นน้ำ
จ้า
ก้มหัวด้วยค่ะ <laughs> ไหว้ก้มหัว อะไรยืนขึ้นไม่เป็นไรค่ะมดมดมด ยังไม่ได้ล้างนะอย่าเพิ่งกัดกินนะเอาไปล้างก่อน พ่อปู่สิมาเล่นน้ำจ้ะแต่ว่ากะสิเฮ็ดอัน เอียงก่อเครื่องในลวกจิ้มแจ่วเพียขมๆให้ปู่กินแต่ว่า พอปู่จมว่าอยากกิน จ้าปู่อยากกินข้าวผัดค่ะ ก็เลยสิเก็บมะเขือเทศไปเฮ็ดข้าวผัดจ้า เอาไหมเอ้า
บักเขือเทศพ่อน้อย หงายมันไว้ครับผม
เป็นอันมันที่แรกมันหกเพิ่นย้านหลานเพิ่นเก็บบ่สะดวก
มะลิมาเก็บทุกๆเช้าครับ
เก็บแล้วก็กินพร้อมด้วยจ้าพี่
โบโบลูกโบโบ โบโบไปหากินหญ้าแล้วค่ะ โบโบตาอีทครับผม
อุ๊ย เอ้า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  เว้ย มื้อนี้สมทั้งโตเลยค่ะ <laughs> เชฟคุณยายลำปางค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผัดเขาไว้ทาดองค่ะ
มื้อนี้มากินข้าวผัดนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย
กระทะบักง่าย
เชฟกระทะดีพี่น้องเชฟกระทะดีพี่น้อง พี่น้องเอามัม
มามหิว <laughs> เริ่มหิวละ
เยี่ยมไหมคะเยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม
เยี่ยมก่อน
เยี่ยมก่อนค่ะ
ฟ้อนฟ้อนฟ้อน
เยี่ยมค่ะ
หอมไหมลูกอ่ะดมหน่อยลูกเอาซูดหน่อยหอมไหมเอาดมดูลูกดมดู
หอมไหมคะ หอม หอมไหมคะ
หิวเขาละ
ยิ้มไม่ได้นี่
จีจี จีจีบอกกูกันยาเบิ่งจี
สวัสดีครับคุณรุ่นครับ
จ้าสวัสดีจ้า
อีสานบ้านหน่อยครับ
จ้าแม่ลูก
นี่ จ่าไปจ่าไป
มะลิจ้าแล้วจ้า
จ้า
จ่าแล้วนี่มันกี้พี่น้องโอ
<laughs>
เอ้้ยเป็นหน่วยต้นน้อยๆเป็นหน่วย
ยคักเนาะดกเนาะ
ตอนแรก
น้องมะลิ
ครับ
น้องมะลิพามาเบิ่งเด้เนี่ยจีจี
อ๋อ ลิ้นจีลิ้นจี
พอดีพยรุ่นมา กับมีตู่มามื้อนี้เอา เสียมาฝากทีมงานพ่อน้อย
เอาเสียจากไซส์พอรุ่น
เดี๋ยวจากคุณนิโค
เสียจากคุณนิโค ส่งมาให้ก็เลยเอามา
อ๋อ
ให้ทีมงานพ่อน้อยซอยเดิมก็ไปทีมงานเบาแอ
โอ้
แล้วก็พี่น้องกันเฮาทางตรงน้อยก็ถือว่าสมควรอยู่เดี๋ยวไปเบิ่งเสียมกันครับ
ครับผม
เออ
<laughs>
เพิ่นอยาก
มาปูอีกหน่อยนะหน่วยสูงนี่สูงแล้วแล้ว
แม่ตู้
นี่น้อยนี่ให้พูดเลย
อันนี้น้องมะลิเฝ้ามาตั้งแต่ยังบ่ทันได้แดงเดะแม่ตู้
เนี่ย
มาเฝ้าทุกมื้อแม่ตู้
เจ้โอ
ลิ้นจี่ลิ้นจี่
เอาให้ปูน้อยไหลลูกดินจี้
มันส้มบักคักเลยแม่ตู้คันยังบ่ทัน
เตี้ยโอ้
เจ้
ครับต้องรอให้มันสุกก่อน
เอาอย่าเพิ่งปิดลูกไอ้จี้นั่นน่ะลูกอย่าเพิ่งปิด
ว้าย จี้จี้
<laughs>
ลูก
เฮ้ยเอานี่นี่เฮา
พ่อใหญ่รุ่นน้อย
18 ปี
นี่ เนี่ย
<laughs> แม่ตู้ได้อุ้มหลาน <laughs> อู้ยคือ
เสียงงาม ของฝากจากคุณนิโค
ป๊าดเป็นซองมาอย่างดีเลยตัวนี้ครับพ่อครับ
แมน ของดีของเท
อุ้ย ยี่ห้อ H&M เลยเดะนี่พ่อ
ห่วยบ่หูบ่หูเด้
<laughs> ผู้รุ่นบนหูยี่ห้อ
ปะเอาไปพุ่นเราไปเตียงพุ่นละปะ
<laughs>
มา งาม ให้ทีมงานพ่อหน่อยครับพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านสวัสดีพ่อรุ่นแม่ตูเด้อ
นี่ครับนี่ครับ
เอาพ่อ
ครับพ่อรุ่นได้
ทรงหมวกพร้อมด้วยของเขากัน
เสื้องามของคุณนิโค
ลองเปิดเบิ่งจัก
เมียน
ของคุณนิโก้ล่ะพ่อน้อย
โตแหน่ครับพ่อครับ
พ่อหน่อยนุ่งเสียไล่เด้โอ้เดี๋ยวเอาเหลี่ยมมาก่อน
จัก
ใช่ลองเปิดเบิ่งจักโตแหน่
เบิ่ง
พ่อน้อยไปเอาสี
มันเป็นเสื้ออิหยังครับ
เออเอา
ใดก็ได้
เอาพอว่าง
มันมีจักโตกับพ่อรุ่น
อะ
วางโซ่
อัน
จังว่าบ่แน่ใจว่าเศร้า
ขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณนิโคขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อครับ
เอา
ครับ
ทัดสี่ตัว
ขอให้สวยๆกว่าเก่า
อ๋อในของทัดน้ำมันบ่ค่ะ
ร่ำรวยสวยวันสวยคืนติ
ร่ำรวยสวยวันสวยคืน
มาพอ
เป็นเสื้อสงกรานต์บ่ครับแม่ทรายครับ
พ่อน้อยเดี๋ยวไล่ใดพ่อน้อยเรียกกัน
เมียนอาจจะเป็นเสือสงกรานต์ครับพ่อน้อยเหลียกเบิ่ง
โอ้ย เราเลิกกันละงามคือเดียวเราพอรุ่นงามไปคนละแบบ
มันสิมีเบอร์น้อยเบอร์ใหญ่ตัวพ่อน้อย
บอกเอาเฮ้อลูกสาวเป็นคนเลือกเฮ้อโหลด
โอ้เสื้อสงกรานต์ครับผม
สงสัยน่าจะเป็นตัวนี้
ใส่เอ็ดนี่แหละไปใส่
ได้การเลย
ตัวน้อยเพิ่นว่าล่ะน้องไส้
เสื้อเดี๋ยวนี้เลยบ่ลูก
บ่ค่ะพอแล้วคุณหน่อยไปเปลี่ยน
เดี๋ยวขอไปแก้เสื้อจักหน่อยก่อนเด้อนะ
ใช่ครับผมเฮาก็มีแนวมอบคือกันครับ
นี่ค่ะพ่อ
แม่นครับ
จากบริษัทลินดา
<laughs>
โอ้ เสียเปลี่ยนเสียแล้วพี่น้องงานนี้
พ่ออันใช้เห็นว่าใช้
ลินดามหาเฮง
ลืมเอาให้ตลอดนั่นจ้ะ
โอ้พอดีเลยทีมงานที่นุ่ง หนึ่งสองสาม
จ้ะ
หอดเบาเอียพร้อมลูกน้ำโคกมาเลยพอดี
สิบค่ะสิบผืน
โอ้ซื่อๆครับผม
เฮ็ดมาให้อันพนักงานเพิ่นใส่อันตากเนื้อตากหยังสินะคะ
เฮา เฮาจะใส่เสื้อทีมงานนี่แทบบ่ต้องใส่เสื้อที่เราซื้อแบบแยกต่างหากก็ได้ครับครบสัปดาห์หนึ่งครับผม
อยู่เป็นทีม ครบไปได้ปะเตีย
ครับ
เอาให้เจริญเจริญเด้อลูก
ได้เสือสงกรานต์ก่อนบ้านก่อนเมียงแล้วเด้อค่ะ
มามขยันมื้อเช้า
ใจเอ็ดได้ผู้เดียว เดี๋ยวเอาลูกไปกินนมแป๊บนึง
เอา
ครับบาดนี้ก็ได้เสื้องามแล้วล่ะ ละเอ็ดกับข้าวสู่กินกันเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่าน อันนี้เข่งซีโนรักฟาร์มเพิ่นเพิ่มมาเมื่อวานนี่แหละครับ แต่ว่าก็เลยเสื้อตู้เย็นไว้มื้อนี้ละมาเอ็ดซุปกินครับละเอ็ดอันโลจิ้มแจ่วเพขมๆสู่พอรุ่นกินแซ่บๆกับแม่ตู้
เฮ็ดสู้ว่าติ คักปานหยังเหรอแต่ว่าคันแม่นเห็นเนี่ยนำผู้น้อยปานใดคันเห็น
เพี้ย
เพียหลายๆแม่นโลดบ่ผ่านบ่รอดคือศิโนรักฟาร์ม
แม่นพอรุ่น
โอ้คักอีหลีเด้เนาะเพียเพิ่น
ขอบคุณหลายๆเด้อสีโนรักฟาร์ม
เนี่ยงามเพียดี
ที่
ยอมรับอยู่
แนวแซ่บมาเคยอยู่เคยกิน เด็ดๆเลยแหละนี่ ผมดีได้พอรุ่นเมื่อวานได้การ
ผมตายบ่เอาเรื่องเลยว่าติ
เมื่อวานนี่อันพอรุ่นนำยัง เดี๋ยวเราเอาเพจเอสซุก
อันนี้เครื่องในจักบาทนี่ครับพ่อครับ
มีได้ซื้อได้ลูก
โอ้ตัวแก้มันใจดีตัวกัน
อัน น้องปานเพิ่นเฮอมาอยู่มากิน ขอบคุณหลายๆเด้อปานเด้อสีโนรักฟาร์มเฮา
ใกล้อยู่ สิเลื่อนสิเลื่อนเด้อว่าติ
ขอให้ขายดีๆมันๆตลอดไป
มึงเนี่ยเพลียครับ
เธอหมานกว่าเก่า
สงกรานต์นี่สิบ่มื้อละ3ละ4พุ่นติ
ว่างอันปีใหม่นั่นมื้อละ9โต10โตก็มีพอรุ่น
เนาะ พูน ปาดโธ่
ว่างปีใหม่หั่นนะ
ทีมงานบ่ได้หลับได้นอนแล้วพี่น้องเอ้ยขายดีเนาะ
โอ้แนวเด้อพี่น้องอย่าได้ไปเสิร์งาน บุญงานผู้แนวละงานแต่งงานเพนเนาะช่วงปีใหม่
แม่นสารพัด
กิจการรุ่งเรือง
เทหลายๆนี่ล่ะพี่น้องมัน
นี่แหละมักสีเพีย
เน้นๆไปเลย
เขียวอ่อน
แน่นอนอีหลีเด้
เข้มข้น
นี่ล่ะเพียมันขมมันสิประมาณสิแล้วเราก็ไปอู
ยังมีบีอยู่ได้อพอรุ่นเดี๋ยวลองนำตัวนี้เอาไปเด้อถุงซื้อหม้อนี่ก็จะบ่ได้การ
เนี่ยเทใส่รถ แม่น พูนโอ้
ของแท้เด้อพี่น้องนี่นะจะสีโนรักฟาร์มคือเก่าละครับเสื้อตู้เย็นไว้ครับพี่น้อง
ขมเป็นขมเลย
เอาเสือมีจังหน่อยก่อนเนาะขมเด็ดๆสู่พอรุ่นกินแซ่บๆกันนะมัน
มักแต่บอก จริงนี่ว่าขมอยู่เหียดคอพุ่นมันของจริง แม่ลงไปก็แม่นอะไรว่าโอ้ขมจนยางเซ่ตัวพุ่นน่ะ แต่ว่าสิบอกอย่างอื่นก็บอกบ่ได้นะเพิ่นว่าป๊าดโธ่
เอาบดพกเลยแหละครับพี่น้องเหลือแต่พกไว้ยางหั่นละบาดนี้
โธ่โธ่โธ่
นี่เข้มข้นขนาด
เอามันปานนี้ล่ะ
บัดที่นี้ก็ละซอยเครื่องในไว้เด้อครับพี่น้องจะมี คันเทนาราคา30 กีบครับนี่ ดอกจอกครับพี่น้องสูตรเครื่องในตับหวานครับ ตับหวาน มื้อนี้ละเอฟแบบโลจิ้มแจ่วขมแซ่บๆแจ่วเพแซ่บๆนี่ครับ มองนานๆละพี่น้องเบิ่งก่อน ตามมาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน โอ้ได้การเลย เป็นตะกึบๆดีจัง มาไปถือความฮ้อนสะดุ้งขึ้นมามันน่ากินเธอได้พี่น้องเลย ตัวนี้เป็น30 กีบพี่น้องเลย
พี่น้องได้มาหลายๆพี่น้องลองเอาไป ย่างไฟเบิ่งเด้อครับ ก็สิได้รสชาติแล้วก็ได้สัมผัสอีกแบบหนึ่งครับผม
จะมีความแสบความหอม แต่ว่ามื้อนี้ ต้องการแบบโลครับ ตัวนี้เป็นดอกจอกครับพี่น้อง ถือความร้อนแล้ว
ตับจอนบ่นี่ครับ
แม่นตับย่อนตับต่ออย่างคักเลยพี่น้อง
อืม
สุดยอดเลย สีทางนอกมันแช่ความเย็นเสียเด้อครับพี่น้อง งามแท้เด้อ สีบางๆจังหน่อยเวลาไปโลกมันจะได้สุกพร้อมเดียวกับเครื่องใน
แม่พูด
แกนแต่แค่ตู มือกล้
โอ้ตกใจ
องพักดัน โอ้ ตับงามเนาะ
ว่าสิไปถ่ายน้องมะลิอยู่ไหมครับ
อ่านหนังสือให้ย่าฟัง เดี๋ยวน้ำแม่ให้ซะละ
บ่ให้ดอก
เดี๋ยวสิมาอันลวกเนื้อให้แล้วจังสิไปเอาลูกให้ย่ามากินข้าวจ้ะ
โอ้
แล้วก็ทีมงานสีดำ
เดี๋ยวไก่บ่ไก่หมู อันนี้กำลังตากหมูแดดเดียวจ้าพี่น้องวันนี้เห็นหมูแดดเดียว
สวัสดีค่ะ
ทีมงานสาวผู้ไทย
สาวพี่ไทยไม่หลายเจอนะคะ
ใจเกินร้อย
ใจเกินร้อย
ก็ต้องห่วง
นี่ครับ
ได้ยินเสียงดนตรีว่าใดว่ามีขัด
นี่หมูแดดเดียว ราคาแพ็คละ120 บาทครับผม นี่ครับตากแดดหอมๆครับหมูแดดเดียวครับผม
แดดดีๆสิสิบ่โดนประเทศที่เนาะ
เมื่อเช้านี่คนคือฝนสิตก
อย่างงาม
โอ้ พ่อจะเหนื่อยทางไหนมาเนาะครับพ่อครับ พี่น้อง FC
เห็นรถงามรถหรูจำบ่ได้
ก็ได้ใส่สุดทีม
ไม่ได้ได้ลูก
ฮะ
อันมีไซส์เสื้อได้บ่ลูก
บ่แม่นคือได้ใส่เสื้อทีมมันงาน
อัน คุณนิโคเพิ่นเอามา
โอ้คุณนิโก้นะครับ
F
อันนี้
อันนี้
สีโนรักฟาร์มเพิ่นเอามาส่งเองเลยเนื้อเศษ
ได้
เจ้าของเคียงเพิ่นว่าส่งเองครับผม
หรือว่ารถผู้ใดหรือว่ารถตำรวจ
นี่แล้วมันพอกันนึกว่า FC มาจากกรุงเทพสิแล้วก็เบิ่งป้ายทะเบียนอยู่
ครับผม
พ่อจะเหนื่อยโอ้ย
ต้นครับต้นนี่แหละต้นสีโนรักฟาร์มเจ้าของเชียงที่
อันนี้ครับ ของฝากมาจากเวียดนามเอาขนมมาฝากพ่อหน่อยนำ
โอ
ไปเที่ยวเวียดนาม้มา
พอน้อยเราได้ซิมขนมเวียดนามมื้อนี้แล้ว
นี่นะครับ
ไปจากมือลูกของยา
3 มื้อครับ
3 มื้อ
พาลูกไปเที่ยว
ขี่เครื่องบินจักชั่วโมงจัง
ชั่วโมงครึ่งครับ
ชั่วโมงครึ่งโอ้
ไกลเติบนี่เนาะกรุงเทพเฮา
บ่ไกล
40 นาที
บ่ไกล
ฮอดกรุงเทพแต่ว่า3
บ่ไกลบ่ไกล
ชั่วโมงมันก็เฮ้ยชั่วโมงครึ่งก่อน
ชั่วโมงครึ่ง
ชั่วโมงครึ่งครับผม
โอ้โหไกลกว่ากรุงเทพอยู่ 3-4 เท่าเนาะ
ของ
<laughs>
เกิดต้นมือเจอครับ
ฝากขอบคุณเพิ่นนำเนี่ยครับ
ครับครับขอบคุณหลายๆเด้อครับคุณนิโก้ครับ
คุณนิโค คุณนิโค เสืองามครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
เสืองามคุณภาพ
รวยๆสวยๆ
แล้วก็พานี่
เอาจากก่อนล้ำกันน่ะไม่ยกขาอยู่นี่
<laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อคุณผีนิโค
มันบ่มีดนตรีบ่ต้น
สำหรับเสือสวยๆนะครับใส่สงกรานต์ พอดีเลยนะ ใส่ขายเนื้อเลยพ่อใส่ขายเนื้อเลย
สุดยอดสุดยอด ได้เลยได้เลย
<laughs>
ไม่ใช่คืออยู่กับความเสี่ยงแต่ครับ
แยกไว้เพราะว่า จะเกาเคยรู้สึกว่าเจ้าของล้วนล่ะตับมันยังบ่สุกคักเรารู้สึกเจ้าของบ่มักค่ะอยากให้ตับมันสุกกว่าอย่างอื่นก็เลยต้อง เฮ็ดทีละอัน
ซอยเบอร์มะนาวก่อนนะพี่น้องอันที่กำลังซอยนี่เป็นเบอร์มะนาวครับ ใส่แจ่วหอมๆสักก่อนซอยผักซอยหอมไว้แล้วก็ปรุงแจ่วเพครับรอให้เพมันเย็นอยู่ครับตอนนี้ มันแข็งโผดพอลืมมันหูดนอกจังหน่อย เวลาเราไปกินมันจะคา
บอกคนแขวบ่ดีเป็นซั่นล่ะ
พอเราเก็บรายละเอียดเด้เป็นคนละเอียดละออครับผม
ต้องเอาตะมงอ่อนๆกินได้เนาะพี่น้องขั้นกินมีได้มันก็
จัดฟันบ่ได้มีปัญหาเด้
โอ้พ่อเว้าเรื่องจัดฟันไส้นะครับ
โอ้ยจะขายลูกหลาน
<laughs>
ยิ้มออกเล็กจัดฟันสีชมพู
มันจะ ยากับต้นลูกเขยเจ้าของเคียงสีโนรักฟาร์มเพิ่นเอาเนื้อเศษเนื้อมาส่งครับพี่น้อง แต่ก็มีทันได้พอทันลูกค้าอยู่ก็คาดว่าละได้อีกแล้วครับมื้อนี้
บ่เป็นเพียธรรมดาเด้นี่พอ
ล่นให้มัน ข้นๆมาจังไหนก็ได้พี่น้องเลย
เพีย
ไปอุมาบางอย่างคือละเอียดแน่แล้วล่ะครับพี่น้อง
เข้มข้น
โอ้ไม่ต้องห่วง
ผงชูรสทางลงไปพอ
มื้อนี้จะสองซ้อนได้พี่น้องเพราะว่าเพหลายครับเพหลายแล้วก็เซอร์บีอีพกนึงครับน้ำมันเหรอวะ
พอใส่บีบน้ำปลาให้เด้อ
เอาโลด
ใส่ไปน้ำปลา
ย่างเซอร์ไหมลูก เดี๋ยวขอเสิร์ฟเกลือจังหน่อยนี่เด้อดึงรสชาติ เออ โอเคลูก เอาโคลงไปแบบนี้ก็ได้
เขาขัวเองแล้วแม่นบ่ครับพ่อครับ
แม่นยายปางจัดการให้แล้ว
<laughs>
สองซ้อนเน้นๆไปเลยเพราะว่ามันนี่หลายครับ
จำหูบ่ ว่าสิได้กระปุกนี่ใส่เสียหยังไป
เสียยังครับ
ท้องเครื่องสลึง
โอ้โห
เราได้โคโค่กับปุ๊บเดียวนี่นะ
ส่วนสิได้ข้าวคั่ว
มันคุ้มอยู่บ่ลูกเอ้ย
มันก็บ่คุ้มแล้วพ่อเฮ็ดจังไดมันก็จำเป็นจั่งซั้นเราก็บ่ได้กิน
บอก
ออยเอาแม่มาดีครับใช่ใช่ครับ
โอ้ยยากค่ะ
เพื่อต้องการจะได้แนวแสบบ่ ขาล่นก็ได้ครับพี่น้องบัด เอาโคเจียวโคไปเสือลงไปแล้ว ไม่ต้องห่วง เอาผักหอมลงกันเด้อพี่น้องบัด
เอาเหลือไปให้แน่
โอ้ยเกือบตะลุกเกือบ
จังซี่
สั่นไม่พอเนาะ
จ้ะจ้ะ
ได้
เจียวคือแบบ
เป็นตะกินนั่นนั่นแม่พอ
เจียวห่อน
บ่เหมือนนี่จ้าเจียวห่อนเด้อเด้อ
โอ้ยได้ตัวลูกไปเอาขาลายมา
ตับลงไปก่อนจ้ะ ชาวกรุงเทพ ตับให้มันสุกไปเลยจ้ะเพราะว่าบ่ต้องกังวลว่ามันสิหยาบสิเหนียว เอาส่วนเครื่องในส่วนอื่นลงไปค่ะ แล้วก็รวน
หอมครับใจ
มื้อนี้ใส่ใบบักกูดให้พ่อนะมื้อนี้พ่ออยากกินแบบใส่ใบบักกูดค่ะ ลวกจิ้มลวกจิ้มให้พ่อปู เหมือนบ่ทันได้เฮ็ดอันนี้ให้พ่อปูกินจักเที่ยอยู่เด้อ
อันนี้นี่ เปิดขึ้นนะครับไส้ครับ
อุ้ยใส่ตักออกไปแล้วเด้อจ้ะเหลือซ้ำนี้
โอ้โห
ไว้ถ้าห่ออันนี้อันกินน่ะตักไว้ตั้งหากแล้วจ้ะ
ครับผม
วันนี้แม่น้ำให้สดน้ำนิดนึงโอ้เฟียดซ้ำ ต้องจักคำว่าเฟียดบ่
โอ้จ้า
แงกงวก เฟียด ไปเว้าอยู่โรงพยาบาลเขาบ่รู้เรื่องนำจักคน
เรียบร้อยแล้วครับผม
เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวโรยผักชีโรยหน้าค่ะใส่ลงไป ไป ต้นแซ่บ
มะลิอีหลาอยู่ครับพี่ยาบ่ลูก
ปูเพิ่นเอิ้นปูว่างั้น
เอาปูปู
ปู
โอ้ย
เพิ่นกินเทิงเหนือยาเบิ่ง
ครับ นี่ครับ ถึงแม้จะแบบว่ากาฬสินธุ์กับสารคามกะแม่ตู้แล้วก็มาหาหลาน เดือนหนึ่งประมาณ3-4เที่ยเนาะแม่ตู้เนาะ เดือนละ4เที่ยแล้วตั้มก็พาน้องมะลิกลับไปบ้านอีกครับผม ไปทางไหนล่ะบุ
อยู่ในหลืบเลย
<laughs> โอ้ได้ใส่หอมแดงแล้วบ่ครับแม่ครับ
ใช่เลยได้ครั้ง
ใส่โทรมดแล้วได้
ทุบละเมิดแล้วได้นี่
เสริมอีกกับโทรมดอีกแล้ว
ข้าวไส้มันนี่ที่สองงวดแล้วนะ
แก้วของสองรอบเกือบ
นี่ละงวดที่สามมากินข้าวมาแม่ตู้มากินข้าวเฮาหิวข้าว
โปรดของน้องมะลิครับพี่น้องเนี่ย
เวลาเดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆเด้อบ่าวปุ๋ยกับสาวปุ๋ยเพิ่น
งามงามจัง
สองสายพันธุ์บ่เนี่ยสีเหลืองกับสายพันธุ์นึงเลยน้อง
เสียบของคนดีเด้กินเหลือง
มะลิเพิ่นตาน้อยขออนุญาตซิมก่อนจักสองหน่วยนี่เด้อมะลิซิมสีเหลืองนี่ละก่อน
เราก็มีของเราเด้อมันมีผมอยู่หันตื่นขึ้นงอกๆไป
ได้กันแซ่บ
โอ้ขอบคุณหลายๆครับ
ซิมสีนี่บัดนี้
มีสองสี
ขอบคุณหลายๆเด้อ
หวาน
บ่าวปุ๋ยสาวปุ๋ย
ขอบคุณหลายๆครับ
มันแซ่บอีเด้อ
เราก็เราเห็นน้องมาดีกินแล้วก็อ่อนซ้อน
มีหลายพี่น้อง
มื้อนี้พ่อรุ่นพ่อน้อยกินข้าวกับดองครับ
กินของกันเฮา FC สมองสุวัสดิ์แล้วครับ
เด้อจ้ะ
เดี๋ยวในก้นโยน นี่นะคือหอมห่วยแต่
ขันแก่หน้าตับหวานมีมัดพอลุ่นเลยมาเลิกอะไร
แก้วเน้นๆครับ
แต่ของเถียงเด้มา
ซิมนี่ตัวเนี้ยมันเสียบพี่น้อง
ได้เพิ่นเอาเสียเนื้อมาส่งมาให้
ผมสุดยอด
พอดีบอกคุณ
พอดี
แต่ผม
เอาแนวมันยำง่ายอยู่แล้วก่อน
แม่น โอ้ผมได้การนี่ดิ
คมบ่พ่อรุ่น
แม่นแม่นสู
คันพ่อรุ่นคันพ่อรุ่นว่าคมนี่แสดงว่าคักเติมนึงครับผม
นี่ละกินเนี่ยมันต้องกินสูตรนี่ผมสิได้การ
เทิงเก้เทิงดีได้พอรุ่น
ผมจนยางเซ่ครับ
แม่นอะไรวะ
สิเว้านั่นไปบ่ได้บัดนี้ครับ
แม่นหาว่าผู้สุภาพ
แนวนี้เลยพี่น้องแซ่บอีดี
ถ้านั้นแม่ตู้กินข้าวผัดบ่แม่ตู้
แซ่บแต่ไป
โอ้ยคนเถอะ
เอาข้าวเหนียวก่อนบอกว่า
แม่เราของเนื้อก้อนไปเรียกเจียวข้าวผัด
ทางนี้สายหวานพี่น้อง
สายมัน
เนี่ยอย่าเว้า ธรรมดา
กับปรุ่นสายผม
ข้าวผัดมื้อนี้บ่แม่นฝีมือซ้ายเด้อครับแม่ตู้ ฝีมือแม่ปางครับ
อ๋อแซ่บ
หวานบ่แม่ตู้
แต่มันเลยยังยกเหนียวไหนเนาะ
ลองมือเถอะเจ้า
โอ้แม่ตู้
ไม่ต้องน้องมะลิเป็นกินข้าวผัดจริงๆ
โอ้
ทั้งกินข้าวผัดทั้งกินไข่ตุ๋นบ่
ตาส้มจิตปลูกเกี่ยวกับพ่อหน่อย
แม่น เพิ่นเสิร์ฟ
ไม่ส่ง
แล้วก็ปลาโกโปรตีนพืช
อือ
ของคุณบุญมาพันดวง
อันนี้มันเป็นสารเคมีบ่ครับพ่อครับหรือว่าเป็นฮอร์โมนซื่อๆครับ
ฮอร์โมน
อ๋อ
มันเป็นสารเคมี
แซ่บพี่น้อง
ก็ตุ๋ยซ้ำใหญ่เลย
อุ้ยหลายแซ่บหลาย
ขมๆมันยังแซ่บ
ผมอำลำ
เกี่ยวดิสุดยอดดี
คุยกันว่าลุงโถแล้วละหมัก
นี่โถไหม
โอ้
พอรุ่น อันพี่น้องพ่อน้อยเพื่อนน่ะเอาพกปีไปซอยกินดิบเลยเด้อพ่อ
อืม
หัวผู้จอย
ได้คือกันเนาะพ่อน้อยเนาะ ฝักมุน
เออมันไปถามเธอ
น้ำหมักไหม
ถามข้าวว่าซอยดิบพวกเธอหัวพอดีเพิ่น
เพิ่นเคยหน้าสิ
บวชลูกชายเพิ่นบางยาก็เลยไปย่างซุกสู่เพิ่นกินโอ้มันละแซ่บลื่นเดียวหลายเนาะน่าน้อยเพิ่นเนาะ ง่ายมันก็มีความ
ข้าวผ่านดังไป
สายตรงเลย
เนาะลุงโถ
ผู้จอยผ่านดังไป
เราก็เบิ่งทุกคลิปเด้เดี๋ยวเราก็เว้าคืน ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านด้วยครับ ที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อครับมื้อนี้โลกเครื่องในยินแก้วเทขมๆกับพ่อรุ่นแม่ตู พี่น้องทุกคนทุกท่านล่ะครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ขอบคุณเสื้องามคุณนิโคนำเด้อครับเพิ่นได้เฮือมาเสื้อมานุ่ง
แม่น
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ว่าข้างในถามเป็นตูอยู่เขาผัดแซ่บบ่แม่น
แซ่บ แซ่บได้ฝีมือแม่ปานกับ
ครับ
อันนี้เอา